นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะพบกับLungMieนะฮะ ตอนนี้ก็เข้ามาสู่พื้นดิน นั่นคือสงครามรถถังนะฮะ เป็น war tank นะฮะ ไม่ใช่ war airport นะเอ้ย war plane war plane แปลว่าเครื่องบินเนาะ ใช่ป่าวะ war plane fighter ไม่ได้คือถ้าไปเรียกก็เรียก fighter ดีกว่า มันดูแบบน่าฟังกว่านะ อันนี้ จะมาเล่นแบบ realistic นะฮะ สมจริงนะฮะ แบบควบคุมยากนิดนึง อันนี้ลุง ใช้รถถังคันนี้อยู่ก็เป็น Panzer BF นะฮะ กระสุนก็เป็นเบอร์ใหญ่ขึ้นมานิดนึง 75 มิลไม่ใช่ 75 มม สิ บินนั่นมันของเครื่องบินแล้ว เป็น 75 มิลนะฮะ เอ้ย <laughs> สลับอีกแล้วมึง เป็น 17 มม นะ เป็นกระสุนเบอร์ใหญ่นิดนึงนะฮะ ซึ่งอาจจะยิงแรงกว่ารุ่น อื่นๆนะฮะ นี้ เวลาเล็งนี่จะไม่มีเป้าสีขาวให้เรากะนะฮะ ตอนนี้ให้เรากะเองทุกอย่าง ทุกประการนะฮะ ต้องช่วยเหลือตัวเองหมด คือแบบถ้าแบบมันมีเป้าสีขาวเนี่ย มีให้กะระยะอัตโนมัติเนี่ย คือแบบมันก็โกงเกินไปเนาะ เล่นสมจริงมันก็ต้องแบบคำนวณเองอะไรเองเงี้ย realistic เนี่ยเราสามารถเอาเครื่องบินเข้ามาได้หนึ่งลำนะฮะ เพื่อที่จะเอามาถล่มรถถังเนี่ยฝ่ายตรงข้ามก็ได้เลย หรือจะเป็นเครื่องบิน อีกฝั่งก็ได้นะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยยังจะเอา bomber มาถล่มนะฮะ แต่ ถ้าจะเอา bomber มาถล่มเนี่ยก็เสี่ยงกับอีกเหมือนกันนะฮะ ป้อมปืนต่อต้านอากาศยาน คือแบบ arcade กับ realistic เนี่ยมัน AI มันคนละ ขั้วกันเลย คือแบบ ถ้าเป็นสมจริงเนี่ย realistic เนี่ยอเมริกันเนี่ยเขาจะ ยิงแม่นกว่า arcade นะ arcade แบบมันยิงมั่วๆอย่างเงี้ยยิงไม่ค่อยโดนเนี่ย แค่แบบประกอบฉากเฉยๆ แต่ถ้าเป็น realistic เนี่ยคือแบบ AI อ่ะยิงแม่นนะ ไม่ใช่ว่ายิงไม่แม่น แค่เรือ destroyer เนี่ยเรือพิฆาตเนี่ย ก็นะ ก็สู้ไม่ได้แล้วนะฮะ ถ้าเป็น realistic ใน realistic เนี่ยคือแบบมันจะยิงติดผลแม่นมากนะฮะถ้าเราบินช้าเนี่ยคือเสร็จมันเลยนะ เมื่อกี้ยิงนัดเดียวตาย ขนาดเพื่อนรุมยิงตั้งหลายนัดยังไม่ตายนะเมื่อกี้ ได้มาแล้วหนึ่งคัน ก็แถวๆนี้ก็ระวังหน่อยนะฮะบางทีก็มีบั๊ก พวก ต้นไม้ที่มันเบียดตรงเนี้ยต้นไม้เล็กๆนะฮะคันเล็กเนี่ยบางทีก็ไปเกี่ยวสายพานจนเครื่องยนต์พังก็มีนะ รถถัง Panzer ไปเลยไปเลย โอเคมันจะบังคับยากหน่อยนะครับโหมดสมจริง แต่ปืนเนี่ยจะไม่ได้หัน คือมันจะไม่ได้เล็งอิสระนะฮะคือแบบมันค่อยเล็งนะฮะ อย่างเช่นเราเล็งอย่างเงี้ย มันไม่ได้หันแบบ มันแบบไงล่ะไม่ได้เอาปืน หันทันทีนะฮะกว่าจะหันได้นี่ก็ ยากโอ้ย เสียงอะไรโอ้โห คือ เขียนเนี่ยแบบหันปุ๊บหันคือ เป้าเนี่ยจะหันปุ๊บปั๊บปั๊บเลยนะอาเขต เฮ้ย realistic เนี่ยจะหันแบบช้ามากคือเราแบบมันค่อยเป็นระดับตามระดับเป็นระดับถ้าเป็น arcade เนี่ยก็แบบ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยโอ้โห ข้างๆ ข้างๆพ่อแม่พี่น้องข้างๆยิงไม่เข้าละสิ ติดกับชายหาด นะป้อมปืนไปแล้ว เฮ้ยอย่าชนกันอย่าชนกันเอาไอ้เหี้ย โอ้โห เนี่ย เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว ป้อมปืนแตกถึงขั้นแบบคนขับตายเลย นะฮะเอาใหม่นะฮะเอาใหม่เหลือ2คันนี่คันสุดท้ายนะฮะ ถ้าเล่นอาร์เคดนี่แบบโอ้โหแบบ มันมากนะฮะ นัวมากเลยทีเดียวอันนี้เรียลิตี้เนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังหน่อย ป้อมปืนนี่จะไม่หันอิสระนะฮะต้องยิงปกติ จะช้าหน่อย เนี่ยต้องกะเอาแทน ไม่ถึงไม่ถึง รู้สึกว่ามันจะรู้ตัวแล้ว เรียบร้อย เมื่อกี้ยิงใคร โอ้โหมาเพียบ ป้อมปืนพังแม่เจ้า พระเจ้าป้อมปืนพัง ซ่อมได้ไหมซ่อมไม่ได้ ตอนนี้ท่อปืนแตกนะทำอะไรไม่ได้นะ มีทางเดียวก็คือชนนะชนอย่างเดียว เอ้า โอ้โห ถึงขั้นยิงชนกันเลย เราต้องทำแต้มก่อน ยึดอาณาเขต พี่สายสีก็จ้องลุงอยู่นะตอนนี้ ไม่เป็นไรฮะเราอาศัยการยึดเยอะ ไทเกอร์ ใช่ไหมใช่ไทเกอร์ไหม ไทเกอร์ชัวร์นะฮะแต่ เสริมก่อน โอเคซ่อมประมาณ4 วิ ซ่อมได้ไหม เดี๋ยวนะ ไอ้ที่บอกให้กด U นี่หมายความว่าไงเนี่ย Repair What อ๋อ บิดอยู่นิ่งๆนะฮะ เฮ้ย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  ถอยดีกว่า ผมคือบิดทิ้งระเบิดมาแล้วเมื่อกี้นี้ โอเค เราก็ยึดได้แล้วนะ สนของผมนี่เลย ต้องระวังหน่อย เพื่อนไปไหนกันศัตรูอยู่ข้างหน้าเนี่ยไปไหนกัน หรือว่าเขารู้ตัวว่า ต้องหนีแล้วก็ไม่ ประมาณว่าเหมือนแบบถ้าอยู่ตรงนี้ต่อไปเนี่ยจะโดนเครื่องบินทิ้งระเบิดมา ลุมยำแน่นะฮะ ไม่ใช่ รู้สึกว่าน่าจะไปลาดตระเวนแล้วก็แบบ ไปยิงชาวบ้านอยู่แถวๆนี้นะฮะพวก รถถัง รัสเซียนะฮะ ไม่ใช่หรือเปล่า ป้อมปืนก็ยิงไม่ได้ท่อแตก รู้สึกว่าเราจะต้องเป็นโล่ให้กับเพื่อนแล้วล่ะ ครับแต่กูโจมตีไม่ได้ โอ้คำสั่งเลยยิงที50แต่กูยิงไม่ได้ สอรี่เพื่อน กูต้อง เป็นเป้ารอให้แล้วล่ะ นี่จะกว่าจะจบอีกนานนะฮะ ดัน เอายิงดิ เอา เดี๋ยวนะ บอทหรือคนเล่นวะทำไมไม่ยิงเนี่ย เอายิงครับยิง ยิง ไม่เห็นทำอะไรเลยอ้าวยิงไม่โดนอีก ฮะ ยิงก็ยิงไม่ได้ด้วย ปืนพัง เดี๋ยว นี่มันเป็นบอทหรือคนเล่นวะยิงไม่โดนตั้งนาน อ้าว ตายแล้ว โอเค ขึ้นโบก ขึ้นโบก ช้าไป ตอนนี้รออะไรเนี่ย นั่นไง รอบนี้น่าจะเป็น AA กันนะฮะ ไม่น่าจะใช่ใช่หรือเปล่า ใช่เลย AA กัน ลงดีกว่าไม่อยากเป็นเป้านิ่งนะฮะ แต่ก็ซื้อมาไป ไม่มีใครอ๋อหนึ่งคิวนะฮะ 8.7 คิดว่า อยู่กำลังตึก โอ้ย เอาลำไหนไปดีนะ ลำนี้ดีกว่านะน่าจะแรงศูนย์แรงกว่า แคนนอนนะฮะ20 มม.แล้วก็7 มิล7 มม.นะฮะ07 มม.เดี๋ยวนะ เอียงซ้ายเอียงขวา เหลืออยู่คันเดียวนะฮะ Heavy Tank น่าจะเป็น T150 หัวใหญ่ไปเลยนะ T150 นั่นน่ะ ยิงไม่เข้า เข้าก็แปลกแล้วครับ โอ้ยโอ้ยแรงจี โดนจังๆ ล่วงซะล่วงซะ มีจรวดกับเขาด้วยเครื่องบินลำนี้ โอ้ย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  ลดความเร็วลงลดความเร็วลง นั่นล่วงไปแล้วบายบาย ป่วนป่วน มีตัวทำแต้มแล้วนะฮะ ยิงเรือบรรทุก ยิงไม่ค่อยเข้าอ่ะ นั่นละดีมาก อ้าว เรือบรรทุกถอยเลย ไม่ได้ถอยนี่อ๋อ แบบมันค้างนะฮะฉากโหลดไม่เต็ม คือว่ามันแบบโดนยิงแล้วถอยเฮ้ยเกือบชนกัน ตอนนี้ก็ เหลือผู้เล่นตั้ง 4-5 คนเนี่ย แบบนี้นานนานหน่อยนะฮะ โอเคได้แต้มแล้ว บิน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 กลับ เฮ้ย โอ้ย เกือบไปแล้ว สรุปเขาแพ้นะฮะเพราะว่ารถถังเราโดนเก็บไปหมดแล้ว เป็นยากจริงๆครับหมดสมจริง อุตสาหะเลยทีเดียว โอเคนะฮะ ซึ่งรถถังของเราก็ได้มาใหม่ๆนะฮะยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลย เกมแรก คงต้องเล่นอีกยาวนะฮะการอัปเกรด กลไกของรถถังกันต่างๆแค่สายพานยังไม่ได้เลยนะฮะอันนี้จะเป็น เฟืองนะฮะลูกล้อเป็นล้อรถถัง ส่วนเครื่องยนต์นี้ยังไม่ได้เลยเห็นแบบมันวิ่งช้ามากนะฮะ ก็คันนี้ก็ดีมาหน่อยนะฮะก็จะดีกว่าพวกรุ่นนี้นะฮะ รุ่นนี้มันกระสุนกี่มิลวะ อ้าว75มิลเหมือนกันฮะอ๋ออันนี้ รุ่น ท่อไม่ยาวเฉยๆแต่ระยะการยิงสั้นมาก ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็ยิงไกลพอสมควร50 มม.เฮ้ยทำไม ไอ้ คันนี้ มัน75วะแต่ท่อมันสั้นนะฮะ แต่อันนี้น่าจะยิงเร็วกว่าเพราะมันจุกระสุนเร็วกว่ายิ่งกระสุนยิ่งใหญ่ยิ่งจุช้านะฮะ คันนี้จะดีมาหน่อยนะฮะ เรื่องท่อ แต่ว่า <laughs> เมื่อกี้เนี่ยไปยิงเขายิงไม่ตายยิงตายแค่คันเดียวนะฮะ โดน ยิงท่ออย่างเงี้ยก็แบบทำอะไรไม่ได้แล้วนะฮะ ซึ่งเราต้องระวังมากๆฮะเวลาโดนยิงตรงที่ป้อมเนี่ย เราก็ต้องแบบเล่นถ้าเล่นรถถังเนี่ยก็ต้องแบบหาที่ซุ่มดีๆนะฮะอย่าให้ศัตรูจับได้แค่นั้นเองยิงประมาณ คล้ายๆว่าแบบ ยิงแล้วยิงเขาตายแล้วก็ เปลี่ยนที่นะฮะ พอยิงเขาตายอีกก็เปลี่ยนที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆฮะเหมือน sniper นะฮะ แต่ก็ต้องแบบ ต้องไม่ใช่ว่าแบบ ไปคนเดียวแล้วจะรอดนะครับมันไม่ใช่นะเราต้องไปกันเป็นทีมนะฮะ คือก็แล้วแต่คนเล่นนะแล้วแต่เทคนิค เอาละครับก็ไว้เพียงแค่นี้กันฮะเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ